มาทานกาแฟร้านน่ารักน่ารักที่จังหวัดตราดนะคะ ในอำเภอเมืองเลย ชื่อร้าน 1001 Coffee เอ๊ะ Home อะไร Home Brew นี่น่ารักมาก วันนี้พี่บอยสั่งเป็นอเมริกาโน่นะคะ น้องบาริสต้าแนะนำเมล็ดจากบราซิลกับเอธิโอเปีย เป็นคั่วกลางกับคั่วอ่อนผสมกันเดี๋ยวจะลองทานว่า มันจะรื่นรมหัวใจไหม แล้วก็ มีลาเต้ ที่นี่เนี่ย ความน่ารักของร้านนอกเหนือจากร้านน่ารักแบบเหมือน homey ในบ้านแล้ว สิ่งหนึ่งที่พี่บอย เวลาถามถึงเมนูที่ร้านเขาแล้ว happy ตรงไหน เขาจะมีเมนูที่เป็น signature แล้วเขาก็จะใช้ความเป็นท้องถิ่น ใช้น้ำตาลอ้อยมาผสมกับกาแฟเป็นลาเต้ ใช้น้ำสับปะรดพันธุ์ตราดสีทองถูกปะ ใช้ความหวานกับความหอมของน้ำสับปะรดตราดสีทองพันธุ์ท้องถิ่นเนี่ย เอามาใส่กับกาแฟกลายเป็นวนารีก็เป็นเครื่องดื่มอีกอันหนึ่งแล้วก็จะมี black มาปี๊ดเธอ ก็คือมาปี๊ดก็คือคล้ายๆมะนาว แต่ว่ามันเป็น พืชผลไม้เป็นพืชที่อยู่ทางภาคตะวันออก แล้วก็เป็นพืชท้องถิ่นเอาง่ายๆ แล้วก็เอามาชูโรงในการทำ กาแฟมาขายน่ารักมาก เนี่ยร้านบาริสต้า
กาแฟกับสับปะรดต่างกัน
หนุ่มชาวตราดนะคะคนนี้
ตัวสามตัวด้านบนมันจะเป็นช็อตกาแฟ
น้องมาช่วย
น้องก็เรียนจบการบินไม่ใช่เหรอถ้าจำไม่ผิดเธอเคยบอกพี่
ใช่ครับ
น้องเรียนจบการบินนะเธอ แต่ว่ามาเป็นบาริสต้าเธอ
อืม
คนตราดเคยมาหรือยัง ถ้าคนตราดไม่เคยมาต้องมานะจ๊ะ เพราะว่ากาแฟ อร่อยกว่าร้านในกรุงเทพบางร้านอีกอ่ะ ก็คือของจังหวัดตราดมีของดีเอาง่ายๆเอาเป็นของดีที่แบบ ไม่ควรพลาดขนาดพี่บอยอ่ะขับรถผ่านมาต้องแวะมากินก่อนกลับกรุงเทพเลยอ่ะ
ก็เป็นแฟแบบ มันเป็น ชื่อเครื่องว่าอารามก็เป็น manual เอสเปรสโซ่
หอมมาก ดีมาก อ่ะเธอลาเต้ของเธอได้แล้ว เอาไป ลาเต้ของพี่หนา
ไม่ของยายเอ๊
เอาของยายเอ
ดีไหมคะดีไหมคะ
ดีมาก
อ่า
อร่อยอ่ะ คือกินแล้วมัน light ๆมันเบาๆ แล้วมันหอม บางคนที่กินกาแฟที่เปิดใจแล้วไม่กินกาแฟเข้มเนาะกินกาแฟที่มันมีความเปรี้ยวหรือมีความวาไรตี้ของรสชาติขึ้นมาเนี่ย คุณก็จะได้สัมผัส กาแฟสัมผัสมิติ
อืม
ความลุ่มลึกของรสกลิ่น แล้วก็ texture ในการกินกาแฟอีกแบบหนึ่งซึ่งอันนี้พี่บอยแนะนำบางคนเนี่ยคนไทยจะติดกินกาแฟคั่วเข้ม จะมีความเข้มอย่างเดียว ขมอ่ะใช้คำว่าขมอย่างเดียวมันก็เป็นโอเคเป็นลักษณะกาแฟแบบหนึ่งแต่พี่บอยเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยหันมากินกาแฟที่เป็นคั่วกลางคั่วอ่อน มันก็จะมีมิติของความอร่อยนะแล้วก็กินแบบอเมริกาโน่ก็จะช่วยเรื่อง fat เรื่องน้ำตาลไม่ใส่ก็จะช่วยเรื่องเบาหวานด้วยอันนี้พูดตรงๆเนาะ เนี่ยแล้วน้องเขาก็ทำใจเย็นมากนะคะ เรามากัน5 คน 5 แก้ว น้องเขาก็แบบ ใจเย็น slow bar ของจริงนะคะใครอยากรู้กาแฟ slow bar เป็นยังไงให้มาเนี่ยกัน1001เนี่ย เธอ ตะตอนยอนแต่อร่อยอร่อย แวะมานะคะ เดี๋ยวพี่บอยขึ้นเขาเรียกอะไรที่อยู่หรือว่าแมปปักหมุดให้ในคอมเมนต์ค่ะ
บาย
บาย